คำเตือนสำหรับนักปฏิบัติ ขอเจริญพรนักกรรมฐาน ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ต้องสู้ ไม่ใช่นั่งให้มันออกนอกลู่นอกทาง ไปเห็นนั่นเห็นนี่เข้าจะเบลอไปนะ ขาดสตินะ มันมีอยู่หลายองค์นะ ขอฝากเห็นหนอ เห็นหนอ ไว้นะ อย่างวันนั้นเราพูดเมื่อวันพระ มองไม่เห็นสามองค์ องค์หนึ่งก็กลับมา โยมผู้ชายเลยถึงแก่กรรมไปแล้ว ถูกรถชนตาย นี่อย่างนี้สิให้มันถูกต้อง ถ้ามองไม่เห็นกันก็แผ่เมตตาไม่ถึง แปลว่ามีอะไรเกิดขึ้น โยมผู้ชายก็เลยถึงแก่กรรมไปแล้วใช่หรือไม่ นี่เราก็ทำบุญไปแล้วผ้าไตรหนึ่ง เงิน สองพัน บาท ได้ทำบุญกับโยมไป นี่มันไม่เห็นอย่างนี้มันมืด มีอะไรเกิดขึ้น ยังอยู่อีกสององค์นะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ขอฝากท่านผู้เจริญกรรมฐานรีบแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรกันเสียก่อน ที่เขาสอนกันในวัดนี้จะเอาหรือไม่เอา จะอยู่ในกุฏิก็กินนอนไป ระวังนะมันมืดอย่างนี้นะ แต่ผมไม่บอกไม่ว่าอะไรท่านหรอก ท่านจะกินก็กิน จะนอนก็นอนไปเถอะ ไม่ว่าอะไรกันนะ มันมืดแล้ว มัวหมองอยู่ในใจ ท่านบวชแล้วท่านจะได้อะไร พระคุณเจ้าที่เคารพ ขอฝากไว้ ปฏิบัติให้ถึงขั้น ดันให้ถึงที่ นี่เอาเรื่องจริงไปหน่อยได้ไหม อย่าเอาเรื่องปลอมในใจ บวชแทนคุณพ่อแม่ บวชให้แก่บิดามารดา อย่าไปบวชล้างผลาญพ่อแม่หน่อยเลย เดือดร้อนมาก ศึกขาลาเพศไปแล้วท่านจะไปได้บุญอะไร ขอฝากให้ท่านไปคิดนะครับ ท่านที่เคารพ จะมีความรู้มาก ปริญญาโทหรือเอกก็ไม่สำคัญนะ สำคัญที่ว่าท่านทำได้ไหม จะได้รู้น้ำใจของแม่เรา อุ้มบาตรมาเข้าโบสถ์เพื่อโปรดบิดามารดา บวชเณรให้แม่ บวชพระให้พ่อ อย่าย่อท้อใจ ปฏิบัติให้มันถึงขั้น ดันให้มันถึงที่ ทำความดีถึงขั้น จึงจะได้พลันเวลาในเวลาการอันสมควรนี้ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าเราแสดงยมกปาฏิหาริย์อยู่ดาวดึงส์โปรดพุทธมารดาตลอดไตรมาส เหมือนท่านมาบวชหนึ่งพรรษาก็โปรดมารดาบ้างสิ เรียนพระอภิธรรม เรียนพระกรรมฐาน ศึกษาเล่าเรียนนักธรรม ธรรมศึกษา ท่านจะได้ผลขึ้นมาเป็นการสนองพระคุณแม่ท่าน บวชเณรให้แม่บวชพระให้พ่ออย่าย่อท้อใจ ต้องบวชเณรก่อน เราอยู่ในท้องแม่ก่อน เอาเณรให้แม่ เอาพระให้พ่อ อย่าย่อท้อใจ มีหลายองค์ไม่รู้เรื่องเลย บวชกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ท่านจะได้หวังอะไร เหมือนเรือสินค้าอีกแล้ว ไม่บรรทุกอะไรเลย กลับบ้านไปก็บรรทุกขยะไป แล้วท่านจะได้อะไร จะเสียใจต่อเมื่อสิกขาลาเพศ กฎแห่งกรรมจะตามหลังมา เขาได้กันแต่เราไม่ได้ ไปบอกขอเรียนท่านครูอาจารย์ ใครไม่เอาตัดไปเลยนะ เอาออกไปเลย เอาออกแต่ชื่อ เขาจะกินนอนอย่ามายุ่ง คนที่ไม่เอาอย่ามายุ่งกับคนที่เขาเอา อย่าบวชเอาแต่บุญ พึงเพื่อบวชสร้างบุญ คนที่ดีเพราะต้องการที่จะศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรม ตัวไม่เอากินแล้วก็นอนเลยหลวงพ่อจะไม่ว่าอะไร จะขออนุโมทนาด้วย อนุโมทนาสำคัญคนไม่เอา บวชเอาบุญแต่ไม่บวชสร้างบุญ ท่านจะเสียใจในภายหลัง สิกขาลาเพศกฎแห่งกรรมจะปักชนักติดหลังท่านไป ท่านจะทำอะไรไม่ขึ้นเลย นึกว่าคิดถึงแม่เราเถอะ คิดถึงพ่อ พ่อแม่ของบางองค์ก็ล้มหายตายจากไปแล้ว ควรสนองพระเดชพระคุณท่านบ้างหรือไม่ โยมผู้หญิงที่รัก ที่โยมผู้หญิงมาปฏิบัติกรรมฐานนี้ก็ช่วยแม่ได้ ช่วยน้ำนมค่าป้อนข้าวของแม่ได้ แทนคุณแม่ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะ เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ดี สร้างความดีให้กับพ่อแม่ออกมาในรูปแบบนี้ แล้วโยมจะไม่แทนคุณแม่บ้างหรอ แม่ต้องเลี้ยงลูก คิดปลูกฝังลูกมา หยดน้ำนม ข้าวป้อนของแม่ ตักของแม่ที่อุ่น วงแขนของพ่อที่อุ่น จะไม่แทนคุณการุณหนุนนำแทนคุณพ่อแม่บ้างหรอ โยมผู้หญิงที่รัก ถ้าโยมปฏิบัติกรรมฐานได้ก็แทนคุณแม่ได้ ไม่ต้องเป็นชายหรอก ชายไม่เอาไหนก็เยอะ เพราะผู้ชายเขาไม่สนงานสังคมเขามาก บวชเอาสักวันสองวันเถอะ เพราะผมมีงานสังคม งานอยู่กับเพื่อน งานกินเหล้า งานแชร์เชือน นี่งานสังคมของพวกผู้ชาย จึงไม่ได้สนใจเหมือนโยมผู้หญิง โยมผู้หญิงแม่บ้านการเรือนเคหศาสตร์ เอาตราชั่งขึ้นมาดู เอาตาชูขึ้นมาชั่ง โยมผู้หญิงจ๋า โยมเป็นแม่ที่ดีของลูก แม่แบบ แม่แผน แม่แปลน ทำอะไรถูกแบบถูกบท หมดจดเหมาะเจาะ นี่เป็นแม่ของเรา ขออนุโมทนาด้วย รู้คุณค่าของชีวิตเป็นข้อคิดของกรรมฐาน โยมเป็นแม่ที่ดีของลูก แม่บันไดแข็งแรง ลูกไม่คลอนแคลน แม่ธรณีดีคานก็แน่น แม่กุญแจบ้านดีบ้านนั้นก็ไม่เหลวแหลกแตกราน ลูกดีทุกคน นี่แหละ ถ้าแทนคุณแม่ได้โปรดรีบทำซะ กำลังมีชีวิตอยู่ ถ้าล้มหายตายจากแล้วจะไปทำที่ตรงไหน ลูกไม่นึกถึงบุญพ่อแม่เพราะอย่างนี้เอง ถ้านั่งปฏิบัติกรรมฐานจะนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ จะร้องไห้ที่เคยด่าพ่อด่าแม่ เคยคิดไม่ดีกับพ่อแม่ จะร้องไห้ออกมาทันที เกิดปิติยินดีว่า อ๋อ เราไม่น่าเป็นคนชั่วเลย ไม่น่าทำลายน้ำใจของแม่เลย ไม่น่าทำลายน้ำใจของพ่อเลย ต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำอีกแล้ว นี่บุญกุศลทันใจ รู้คุณค่าของชีวิตเป็นข้อคิดของเราที่นั่งกรรมฐานได้ ออกมาในลักษณะการดังกล่าวแล้วทุกประการ ขออนุโมทนา ขอให้ครูบาอาจารย์สอนให้ละเอียด ยืนหนอห้าครั้งทำให้ได้ ทำไม่ได้อย่ากลับ กำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เพ่งตาลงที่เท้าตั้งสติไว้ที่ระลึกก่อน ว่าขวาหรือซ้าย ย่างไปจนสัมปชัญญะเอาอันนี้ก่อน อย่าอธิบายให้มันเลอเลิศไป เดี๋ยวคนไม่รู้ธรรมะเลยก็ไม่รู้ เลอะเทอะกันใหญ่ เอาอย่างเดียวก่อน แล้วก็คิดหนอได้ไหม โกรธหนอได้ไหม ตาเห็นรูปกำหนดได้ไหม หูได้ยินเสียงกำหนดหรือเปล่า และเมื่อมีจิตใจไม่สบายกำหนดหรือเปล่า เสียใจกำหนดหรือเปล่า ดีใจกำหนดหรือเปล่า ตรงนี้เขาฝากครูอาจารย์เน้นเข้าไว้ เมื่อโยมกลับไปก็ไปกำหนด ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลา เวลาที่ทำงานนี่แหละเป็นเวลากรรมฐาน เวลานอนมันขาดสติสัมปชัญญะหลับปุ๋ยไปแล้ว ไม่ใช่เวลากรรมฐาน มีโยมหลายคนมาเอ่ยเผยวาจากับอาตมาว่าไม่มีเวลา ก็เวลาทำงานนี่เวลากรรมฐานแล้วกำหนดได้ไหม ไม่กำหนดก็ไม่ต้องใช้กรรมฐานในการทำงาน งานการจะเสียหาย ก้าวไม่มีที่เกาะ เกาะไม่มีที่เก็บ ไม่เป็นคนสืบเสาะเจาะให้ลึก ท่านจะได้ความหมายอันนี้ประการใดเล่า ขอฝากญาติโยมพุทธบริษัทไว้โดยทั่วหน้ากัน ขออนุโมทนาหมดโอกาสเวลา ถึงเวลาที่โยมจะต้องไปอาบน้ำอาบท่าทำกิจส่วนตัวแล้วมานั่งกรรมฐานต่อไป อย่าปล่อยให้ว่าง เวลาการอย่าพึงวาง งานการจะเป็นประโยชน์ของโยม โปรดใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เถิด แล้วชีวิตจะมีค่า เวลาจะมีประโยชน์ สิ่งที่มีโทษจะตัดไป ขาดก็เติม เกินก็ต้องตัด เพื่อประหยัดเวลาณบัดนี้ ขออนุโมทนาทุกๆท่านด้วยอำนาจพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลาย ได้โปรดประทานพรให้ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขสันต์นิรันดร ขอจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ สิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ณบัดนี้และจะคิดต่อไปในโอกาสหน้า จงเป็นให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาด้วยกันทุกๆท่าน ณโอกาสบัดนี้เทอญ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ